สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมฮอบังคับ 3D กันบ้างครับเป็นเจ้าตัวนี้ครับ Oxy ครับก็ชื่อว่าตัวนี้เป็น Oxy 4 นะครับเป็นฮอไซส์380นะครับก็ คลิปนี้ก็จะขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับกันนะครับก็คือเป็นเจ้าตัวแบรนด์เนี่ยครับ Oxy ครับ ผมเป็นตัวแทนนำเข้ามาอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนในประเทศไทยนะครับในนามชื่อร้านของว่า Born to Fly นะครับก็ ยังมี product อื่นๆนะครับที่มีคุณภาพอย่างเช่นแบตเตอรี่ Fully Max นะครับแล้วก็ MKS Servo นะครับแล้วก็รวมถึง Xnova Motor ครับเป็นแบรนด์หลักๆที่จะนำเข้ามาจำหน่ายกัน ครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับวันนี้ครับพามาชม Oxy กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็มาดูกันเลยครับ ครับสำหรับฮอ Oxy 4 ตัวนี้ครับเป็นฮอไซส์เล็กนะครับที่ผมเริ่มนำเข้ามาทำตลาดเป็นรุ่นหลักแล้วกันก็คือเป็นฮอไซส์380 ก็คือใช้ base 380 นะครับแล้วก็ servo micro servo หางมินิแบตเตอรี่นี้ประมาณ 1,800 ถึง6เซลล์ 1,800 ถึง 2,200 ครับแล้วก็ speed 60 แอมป์ก็เพียงพอนะครับ ครับมอเตอร์จะใช้อยู่ในช่วงประมาณ 900 ถึง 1,000 kV นะครับก็คือจะสเปคเดียวกับฮอ380 ที่บ้านเราใช้กันอยู่ตอนนี้เลยครับสเปคนั้นเลยครับเดี๋ยวมาดูงานภายในกันครับมาดูกันเลยครับ กล่อง สีดำสวยงามแบบนี้นะครับแพ็กเกจก็ สวยครับดูดีมีราคาครับวัสดุฮอค่ายนี้นะครับโรงงานผลิตอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับก็ ค่อนข้างจะมีคุณภาพของ งาน CNC เหมือนกันครับก็เนี่ยครับมาดูเปิดมาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ Oxy 4 ตัวนี้เป็นตัว Max ก็คือเป็นตัวไซส์380 ครับ รูปร่างจะเป็นอย่างนี้มาดูข้างในกัน มาดูที่ บล็อก 1 ก่อนเลยเนาะเขาเขียนไว้บล็อก 1 ของที่ 1 น่าจะเป็นบูมครับก็ เป็นบูมจริงๆครับ เป็นบูม นี่ครับตัวนี้ก็รูปทรงจะเป็นเหลี่ยม จะไม่มีค้ำบูมนะครับฮอของ Oxy จะเป็นประมาณนี้ก็งานอลูแข็งแรงดูสวยงามครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น คันชักหาง ครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับบล็อก2บล็อก2นี่จะเป็น ในส่วนของ canopy ตรงนี้ครับ มาดู canopy ใกล้ๆกัน รูปทรงก็จะดูสปอร์ตสีสันก็ ดูสวยงามดีครับมองเห็นชัดเวลาขึ้นฟ้าครับข้างในงานเป็น ทำมาด้วยสีดำงานดูเรียบร้อยดีมากครับก็ มีความหนาความแข็งแรงค่อนข้างสูง ไม่แตกง่ายแน่นอนครับก็ถือว่าคุณภาพ อันดับต้นๆเลยแหละครับตัวนี้มาดู canopy ต่อไปครับ มาดูชุดเกียร์ครับ ชุด main gear Main gear Oxy เนี่ยต้องบอกอย่างว่าเขาจะเด่นในเรื่องของการประกอบมาให้ก็คือเขาจะทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเราแค่รื้อออกมาเหมือนเขาเนามาให้ครับแล้วเราก็รื้อออกมาใส่ Loctite ครับเขาก็ทำให้มันประกอบง่ายครับทุกๆคนก็ประกอบได้ในส่วนจุดสำคัญเขาก็จะลงมาให้หมดเลยนะครับจาระบีอัดมาให้แล้ว พวกน้ำยา bearing fit ลูกปืนเนี่ยลงมาให้หมดแล้วเพียงแต่เราแค่เอามาใส่ Loctite เฉยๆซึ่งก็ทำให้ทุกคนอ่ะใครประกอบก็ทำให้มันบินดีได้ทุกคนจริงๆครับโรงงานคิดไว้ให้ทุกคนแล้วครับนะครับ main gear นะครับจะเป็น พลาสติก CNC นะครับ CNC เลยครับใช้เครื่อง CNC กัดไม่ใช่พลาสติกฉีด ก็จะทำให้มันมีความแม่นยำมีความกลมแล้วก็แข็งแรงทนทาน ครับประมาณนี้ตรงนี้เป็นผู้เล่หาง main gear ถือว่าทำมาดูดีมาก CNC ในฮอไซส์นี้ มี ไม่กี่ยี่ห้อครับส่วนมากจะเป็นแต่ยี่ห้อ ที่มีชื่อทั้งนั้นที่เป็น CNC มาถือว่า main gear คุณภาพโอเคเลยครับระดับหนึ่งครับ มาดูต่อไปพยายามจะให้เห็นทุกชิ้นเลยนะครับ อาจจะคลิปอาจจะยาวหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าคน ที่สนใจจริงก็น่าจะชอบครับก็ อันนี้ครับ มาใกล้หน่อยเป็นประกับบูม ตัวประกับบูมเนี่ย เป็นพลาสติกนะครับ แบบนี้ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องน้ำหนักแล้วก็จะมีส่วนของผู้เล่หน้า ลูกรอกสายพานอยู่ในถุงเดียวกันแบบนี้เขาทำให้เป็นก้อน จริงๆไม่ดูคู่มือก็น่าจะประกอบได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานทั่วไป ถุงนี้ เป็น ให้ดูเป็น pinion มอเตอร์ครับกับ bearing box นี่ครับงาน CNC รมดำมาสวยงามมากๆแบบนี้ pinion จะเป็นเฉียง ครับ ประมาณนี้ ครับต่อไปงานในชุดนี้ครับเป็นงาน bearing box motor นะครับเป็นสีดำแบบนี้ครับชุด Servo bearing box motor มีโลโก้ของ Oxy ตรงนี้ ก็ สวยงามครับดูแข็งแรงแข็งแรงมาก ต่อไปครับดู กล่องที่3กันบ้างครับ ชุดเฟรม เป็นคาร์บอน ค่อนข้างจะมีคุณภาพดีมากเพราะว่า เวลาเปิดกล่องมาเนี่ยผมสังเกตได้หลายจากหลายยี่ห้อเนี่ยมือเลอะเลยไม่ค่อยสนใจเรื่องรายละเอียด detail ตรงนี้แต่ตัวเนี้ยครับแทบจะไม่เลอะเลยคือไม่มีผงของคาร์บอนว่างั้นเถอะก็เขาค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องความสะอาดแล้วกันถ้าเป็นพอบางยี่ห้อนะครับผมจะต้องเอามาล้างน้ำแล้วก็มาเช็ดแห้ง อันนี้ทำมาให้โอเคเลยแล้วก็ตัวคาร์บอนเนี่ย เป็นคาร์บอนออกแนว จะด้านก็ไม่ด้านจะเงาก็ไม่เงาอยู่ในช่วงแบบกำลังดีอ่ะความหนาก็ประมาณ 1.5 มิลก็โอเคครับ งานคาร์บอนถือว่าดีเลยครับประมาณนี้ ตรงนี้เป็นขาสกีนะครับ ขาสกีจะเป็น 2 ชิ้นแบบนี้ครับ นี่ เป็นพลาสติกสีขาวก็จะทำให้มันดูง่ายขึ้นเวลาขึ้นบนท้องฟ้า ไม่มีอะไรเป็นพลาสติกนะครับ ขาสกี ต่อไปมาดูชุด head นะครับ เนี่ยครับเขาประกอบมาให้เลยแบบนี้เลย แล้วก็เราแค่ถอดมาใส่ Loctite เพราะจาระบีอะไรเขาอัดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วมันค่อนข้างจะง่ายมากๆ มาดูใกล้ๆครับชุด head นี่สกรีนโลโก้ Oxy Oxy แล้วก็ งานอลู anodize สีดำสวยงามแบบนี้ดูแข็งแรงดูแบบ สำหรับผมถือว่างานอลูดีมากครับ ตัวนี้ประมาณนี้ ให้ดูชิ้นหลักๆ ก็ต่อไปก็จะเป็น swash plate swash plate ก็ จะเป็นชิ้นนี้ ครับ มีสกรีนโลโก้ Oxy Heli สวยงามแบบนี้ครับ ต่อไป ชุดหางจะเป็น มันจะไม่มีเคสหางนะครับ มันจะเป็น แผ่นคาร์บอน เคสหางจะไม่ได้เป็นอลูเป็นก้อนๆเหมือนฮอที่เคยเห็นคุณตา เพราะว่าเขาด้วยเหตุผลทางด้านน้ำหนัก เพราะว่าน้ำหนักอยู่ส่วนปลายเนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญมาก เขาก็เลย คิดในเรื่องนี้ให้ใช้เป็นแผ่นคาร์บอนประกบ 2 แผ่นกันเฉยๆแล้วก็มีลูกรอกสายพาน อยู่ตรงกลางดึงเข้าไปครับ ลอกสายพานตัวนี้ครับ โอเคงาน อันนี้ครับเป็นตัวสไลด์หางก็ประกอบมาลื่นเลย ไม่ต้องตัดแต่งอะไรตรงนี้โอเค ประมาณนี้ ชุดหางขอให้ดูชุดหางอีกทีครับ นี่ครับชุดหาง สวยงามมากเลยครับ เป็นอลูนะครับ กิ๊บหางกิ๊บเบสเป็นอลูหมดนะครับ ไม่มีพลาสติก สายพาน แล้วก็ตัวนี้ยังให้ใบหางมาด้วยเลยครับ ใบหางแต่ว่าไม่ได้ให้ main blade นะครับ ให้ใบหางเป็นพลาสติกมา เขาระบุสเปคว่า 70 มิล ก็คือเราไปใช้อ้างอิง ในการ ซื้อเป็นใบคาร์บอนได้นะครับ แต่ว่าผมว่าพอแล้วแหละใบหางพลาสติก โอเคก็ หมดแล้วนะครับ <laughs> มีแค่นี้เองครับ เพราะว่าเขาประกอบมาให้เป็นก้อนนะเนาะ ส่วน detail ต่างๆ นี่เขาถือว่าใส่ใจมากครับ ให้แหวนรอง blade มาเยอะมากหลายขนาดมาก ก็เผื่อ ใช้ใน blade กับหลายยี่ห้อนะ ก็เลยให้มาหลายขนาดมากเลย ที่ชอบอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวตั้ง swash plate ที่แบบไม่ต้องถอด head ก็คือเสียบเข้าไปใต้ head แล้วสามารถตั้งได้เลย ดีมากๆครับ ไม่ต้องถอด head สะดวกมากตัวนี้ แล้วก็ ยังมีพวก นี่นะครับสายรัดแบตที่เขาใส่ใจให้มาด้วย จะใช้ในการเก็บสายไฟหรือรัดแบตเตอรี่ก็ได้ ถุง spare part น็อตมีทุกขนาดเลยให้มาเยอะพอสมควรเลย ครับ อันนี้ก็จะมีติ๊กเกอร์เล็กๆน้อยๆครับ ก็ประมาณนี้หมดละสิ่งของทีนี้ จุดสำคัญที่ Oxy เนี่ยแตกต่างจากข้ออื่นคือความใส่ใจนะครับ นี่ครับเขาให้เป็น บัตร serial number มา ซึ่ง เราจะต้องเอาไปลงทะเบียน ในเว็บไซต์ของเขานะครับ เอา serial number เนี่ยไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ แล้วก็เขาจะมีสุ่มจับรางวัลเป็นระยะระยะครับ ประมาณนี้คือความใส่ใจของเขา ของฮอครับว่า ทำให้เรามีความแบบ เหมือนรักตัวฮอมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้โอเค serial number ครับ ก็ จบละประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็คงจะเป็นคลิป ส่งงานแล้วก็บินให้ดูแล้วกันครับ วันนี้ก็ การรีวิวจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วก่อนครับ แล้วแต่ว่าผมขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ ตอนนี้ครับผมได้มีโอกาสเป็นตัวแทนฮอจากค่ายนี้นะครับ ก็ พี่ๆท่านใดที่ยัง สนับสนุนผมอยู่ผมก็ขอความกรุณา สนับสนุนผมต่อไปในฮอที่ผมเข้ามาด้วยนะครับครับ ก็วันนี้ครับไม่มีอะไรมากขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ